เอาละค่ะ ก็กราบสวัสดีพวกเธอทุกคนนะคะพบกับช่องของ warkyrie กษัตริยาอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้ warkyrie จะมาจัด tier list ของเกม Marvel Rivals Season 4 ค่ะทุกคน Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนบริการ 24 ชั่วโมง เติมเกม Marvel Rivals บนเว็บไซต์รับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลด พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง เติมได้ทางเว็บไซต์และ Line แอดเติมเกมถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น อ่ะก่อนรับชมนะคะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง warkyrie ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ของตัวแม่ตัวมัมนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามี live stream ด้วยนะคะทุกคนอ่ะคลิปนี้นะคะเราจะพูดเร็วมากนะคะ เพราะว่าตัวละครมันเดิมๆนะ meta เดิมๆนะคะ ไม่ค่อยมีอะไรที่น่าสนใจมากเท่าไหร่นะคะ มาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยค่ะอดัมวอร์ล็อก อดัมวอร์ล็อกอยู่ tier D ค่ะโอ้ C ละกันเห็นใจเห็นใจ เพราะว่าชีเนี่ยเป็นตัวที่ ก็ต้องสามซับเหมือนเดิม แล้วก็ด้วยความที่ถ้าไม่แม่นก็อย่าหยิบ แค่นี้เลยจบอดัมวอร์ล็อกง่ายมากสั้นๆ ต่อมาแองเจล่าอยู่ tier B ค่ะ เพราะว่าเป็นแท้งเปิดตัวมาว้าวมาก แต่เห็น skill play ทุกอย่างง่อยแดก ไม่โล่ก็ไม่หนาพอยืนถึกไม่ได้ skill E ก็ต้องมานั่งตีเพื่อเอาเลือดพิเศษปาหอก ulti ไปก็ต้องคิดว่าเพื่อนจะเข้าไหมอีก หรือว่าบินโฉบผลักศัตรู energy หมด โอ้โห ทุกอย่าง damage เบา ทีมไม่ heal ก็ตายง่ายอีก อะไรอย่างเงี้ย โอ้โห ตัวเป็นตัวที่แบบว่า damage ก็ทำได้น้อยบล็อกก็ได้น้อย ทุกอย่างมันแบบปัญญาอ่อนตัวเนี้ย มีมาทำไมก็ไม่รู้ คือบางคนมันเล่น OTP ใช่ไหมเขาก็เก่ง แต่ก็คือถ้าทีมแบบมีความจึ้งจริง อีนี่ก็กระจอกเหมือนเดิมนั่นจริงๆเขาไม่ได้เก่งค่ะ ตัวละครแองเจล่าเนี่ย เป็นตัวที่แบบก็แค่มี map ตกเหวเยอะชีก็จะเก่งอะไรประมาณเนี้ย นะฮะทุกคนสำหรับ mission main แองเจล่าฉันก็ยังรู้สึกว่ามันกระจอกนะคะ ต่อมาแบ็คแพนเตอร์นะคะที่ฉันให้อยู่ tier S นะคะทุกคนเพราะว่าเก่งมากๆ เก่งเลิศประเสริฐสีคือจึ้งเลยนะคะคุณนะเพราะว่าเก่งมากๆนะคะ แบบแต่ไม่ถึงกับ tier S บวกนะคะ เพราะว่าหลาย ๆ อย่างเนาะเพราะว่าแบบพอ rank สูงไปเนี่ยเขาก็จะแก้ทางกันได้แล้วนะคะทุกคนประมาณนี้สำหรับ Black Panther เนาะต่อมา Black Widow ไปกับหลุมค่ะ tier D เหมือนเดิมนะคะ ไม่พูดพร่ำอะไรเยอะแยะนะคะ ต่อมาเบลดดิฉันให้อยู่ tier B นะคะทุกคนเพราะว่าเบลดเนี่ยจะเป็นตัวที่ ulti อะ combo อะจะเลิศแต่ถ้า ulti แบบไม่ได้ combo กับใครอาจจะใช้ยากนิดนึงด้วยนะคะ แล้วด้วยความที่ยิงไม่ค่อยแรงมากนะคะ ดาบก็ไม่ได้ค่อยแรงขนาดนั้น แต่ buff มาถามว่าเก่งไหมก็ไปล้วงหลังได้นะคะล้วง support ได้ แต่ถ้า sup ลุม heal ก็อาจจะไม่ได้ เพราะว่ายังไงทุกคนเขาก็ต้องโฟกัสที่เบลดนะคะ ถ้าจะมาล้วงเนาะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับเบลด tier B ต่อมาแคปให้อยู่ tier S ค่ะ เพราะว่าแคปก็ยังเก่งเหมือนเดิมนะคะ ต่อให้แบบ nerf damage 5%ออกไปก็ยังเก่งเหมือนเดิมค่ะสำหรับแคปต่อมา Cloak and Dagger tier S ค่ะ Cloak and Dagger เป็นตัวละครที่ulti เนี่ยเก่ง เพราะว่า ulti เนี่ยยังสามารถมี damage ช่วยทีมได้เปิดได้ทำไฟได้ ต่อให้มันเป็นตัวฮิวหมู่ ก็จริงแต่มันเก่งนะทุกคน ใช่ เพราะว่าเก่งทั้งบอร์ดได้อะไรได้นะคะ ใครให้ชีอยู่ tier ต่ำก็แล้วแต่จะคิดชีวิตคนละแบบนะคะ เอาจริงๆฉันมองว่า Dagger เนี่ยเป็นตัวค่อนข้างที่จะดีเลย เราเล่นได้แทบทุก patch ทุกคน ไม่ใช่ว่าแบบ patch นี้เล่นไม่ได้ ทุก patch มันเล่นได้ค่ะ ทุกคนมันเป็นตัวฮิวง่ายค่ะ แต่ถามว่ามันเก่งถึงขั้น tier S บวกไหมก็ไม่นะคะ ทุกคนมันก็เก่งในแบบของมันนะคะ ต่อให้มันโดน nerf จิตนึงมามันก็ยังเก่งอยู่นะคะ ทุกคนเพราะว่ามันเป็นตัวที่ อันนั้นได้นะคะ ก็คือถ้าจะหยิบตัวนี้เพื่อนก็ต้องหยิบแม็กหรือหยิบอะไรก็ได้ที่เอามากันอีเนี้ยไม่ให้ตายด้วย ulti แม็กด้วยกันนะคะทุกคนหรือว่าห้ามให้อี Dagger โดน one shot นะคะ เวลาเล่น ห้ามโดน one shot นะเวลา ulti ไม่งั้นจะเอ่อมากนะคะทุกคนประมาณนี้สำหรับ Dagger ไม่มีอะไรเยอะค่ะ ก็ยังเก่งด็อกเตอร์ S ค่ะด็อกเตอร์เก่งนะคะปรับมาลด cooldown skill E เนี่ยค่อนข้างจะดีมากนะคะ เก่ง ก็ยังเก่งก็ให้ tier S นะฮะพอดีว่าเก่งมากๆ ต่อมาเอมมาฟอร์ดก็ยัง tier S บวกเหมือนเดิมนะคะ ต่อให้ nerf หินจาก cooldown 15 วิเป็น 18 วินะคะ แต่ฉันรู้สึกว่าก็ cooldown นานไป <laughs> เออ คือจะให้แต่เล่นฉีดหรอ คือแบบ เล่นร่างเพชรหน่อย อยากเล่นร่างเพชรบ่อยๆ อะไรประมาณนี้ แต่ damage ก็ค่อนข้างน่าเกลียดเหมือนเดิมนะคะสำหรับร่างเพชรเนาะ ก็น่าเกลียดอะเคาน์เตอร์อีแองเจล่าได้อะก็ยังน่าเกลียดเหมือนเดิมนะคะทุกคนก็คิดดู คือแองเจล่าบินมาตัวเองเป็นหิน แล้วตัวเองก็จับแล้วให้ทุกคนยำอีแองเจล่าก็หนีไม่ได้ละเพราะแองเจล่าไม่ได้หนีเร็วเท่ากับเวนอมหรือตัวอื่นๆนะคะ เพราะว่าเท่ากับเขาเรียกว่าอะไรอะเอมม่าจับทุกคนถ้าไม่ลุมอะก็คือทำอะไรไม่ได้เหมือนกันนะ คือเอมม่าจับอะทุกคนต้องแบบโฟกัสตัวจับแล้วอะคือแบบ คืออีนั่นตายแน่นอนนะถ้าลุม spam damage กรูดนี่ก็เลยๆนะคะ ก็ให้อยู่ A ถามว่ายังเก่งไหมก็เก่ง แต่แบบไม่ถึงขั้นแบบ S บวกหรือ S ก็ยังเก่ง ulti มีประโยชน์ แล้วก็ด้วยความที่ขาตายเนาะแองเจล่ามาทำให้ป่วนนิดนึงอะไรประมาณนี้ก็ ด่านที่มีเหวเยอะๆ ก็แบบเล่นยากนิดนึง แล้วด้วยความที่ถ้ามีตัวบินเยอะอีกรูทก็อาจจะเล่นไม่ค่อยได้ด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ถามว่าเป็นตัวที่ถึกไหมถึก เพราะว่า มีกำแพงถ้าตัวบินเยอะใช่ไหมมีกำแพง sup ก็จะ heal ไม่ได้ sup ก็จะ heal ไม่ได้ตัวเองก็จะถึกเรื่อยๆนะคะ แล้ว sup ทีมนู้นก็จะได้ ulti ก่อนเพื่อนด้วยนะคะ อันนี้ก็คือข้อดีของสำหรับเล่นกูดเนาะ อ่ะต่อมานะคะ Hawkeye นะคะที่ฉันให้อยู่ tier C นะคะ คือเป็น one shot ที่เก่งถามว่าเก่งไหมเก่ง แต่ถ้าชาร์จไม่เต็มยิงไม่โดนหัวก็คือไม่มีความหมายนะคะ ก็ประมาณนี้สำหรับ Hawkeye ไม่ได้มีอะไรเยอะเลยนะคะ ต่อมาเฮล่านะคะ S บวก อยู่อย่างนั้น คือ แรงเก่งโคตรอีเฮล่าอยู่อย่างนั้น ชีวิตคือ hitscan อยู่อย่างนั้น คือยิงสองหัวก็แบบแป๊บเดียวตายแล้วนะคะ ทุกคนก็ประมาณนี้ ต่อมาฮักก็ ให้อยู่ tier S นะคะฮักก็ยังเก่งค่ะ เก่งอยู่เหมือนเดิม เก่งเก่ง นะฮะ แต่เจอเอมาฟอร์สก็อาจจะแบบสู้ไม่ได้นิดนึง เพราะว่าคนเขาก็จะโฟกัสหยิบฮักอะไรอย่างงี้ เออ จับฮักนะคะทุกคนก็จะประมาณนี้สำหรับฮัก ตัว tier S เยอะมากนะทุกคน เพราะว่ามันเล่นได้หลายตัวมากนะคะสำหรับแทงอ่ะต่อมา Human Torch นะคะ ก็คือ S บวกนะคะ เอาจริงๆนะ Human Torch ก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะคะ แต่ทีมเราแก้ไม่ได้นะคะทุกคน เออ คืออย่างเช่นดิฉันเล่นแบบ Storm เนี่ย ฉันเจอ Torch ฉันก็แบบสู้ได้นะ อันนี้ก็แล้วแต่ส่วนบุคคลเนาะ แต่ถ้า DPS อีกคนนึงไม่ช่วยไปไล่ยิง Torch อย่างเงี้ย ก็จบนะคะ แต่เอาจริงๆนะที่ชี tier S เพราะว่าไม่ค่อยมีคนไปสนใจนะคะ ไม่ค่อยมีคนไปสนใจ แล้วก็แถมแบบ คนส่วนใหญ่เล่นตัวพื้นภาคสนามกันเยอะเนาะ ก็น้อยน้อยตัวละครแหละตัวบินอ่ะอย่างแองเจล่าเนี่ยสู้ทอนได้ไหมสู้ได้นะคะ เอาจริง เออ ไม่ค่อยกลัวทอสเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าทอสเนี่ยใช้ aim ค่อนข้างสูงมากนะแองเจล่าแบบบินโฉบไปโฉบมานะคะ ถ้าแบบ support ทีมนู้นไม่ protect ทอชเลยทอสก็จะกระจอกทันทีนะคะ เออ เพราะว่าทอสเนี่ยเป็นตัวแบกของทีมได้เลยนะคะ ขึ้นชื่อว่าทอสแต่ถ้าเจอทอส diff ก็จบ <laughs> ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับทอสก็ยังให้อยู่ tier S บวกเหมือนเดิมนะคะ Invisible Woman อ่ะให้ S ละกัน อ๋อ ก็ยังถามว่าเฉยๆไหมก็เฉยๆนะ ulti แบบลดการเคลื่อนที่แต่ไม่ได้แบบว่าเวอร์ขนาดนั้นนะทุกคนศัตรูก็ยังมาฆ่าได้เหมือนเดิมนะคะ เจอหมอ burst ulti ก็ตายเหมือนเดิมนะคะ แต่ด้วยความที่ชีเนี่ยรีด ulti ได้ไวมากนะคะ เพราะว่าชีเนี่ยมี damage เนาะเป็น sup ที่มี damage ก็เลยแบบว่าเก็บ ulti ได้ค่อนข้างไวนั่นเองนะคะ แบบนี้ได้แบบผลักศัตรูออกได้ slow ศัตรูได้นะคะ มันก็ตัวครบรสนะคะ แค่ ulti เนี่ยอาจจะยังแบบสำหรับเราเรามองว่าวงมันแคบไป วงมันไม่ได้กว้างนะคะ ทุกคนก็คือแบบโดนง่ายอะเอาง่ายๆใครอยู่ในวงแล้วโดนโถม ulti อะไรอย่างเงี้ยอินวีก็น่าจะตายง่ายมากๆนะคะ ทุกคน เพราะ ulti ชีดีดช้ามากนะคะ ต่อให้ buff มาแล้วนะคะ ก็ เลยๆอะค่ะทุกคน อันนี้เนาะแต่ก็ยังเก่งค่ะ ปรับมา buff มาก็เก่งมากขึ้นนะคะ ต่อมา Iron Fist ให้อยู่ tier A ค่ะ ก็ยังเก่งอยู่นะ Iron Fist แต่ก็คือไม่ถึงกับ S S บวกก็คือต้องเล่นป่วนนะคะ ถึงจะเรียกว่า S กับ S บวก คือถ้าคนไม่ป่วนเนี่ยก็เล่นไม่ได้นะคะ แบบเล่นมาเข้าเข้าออกออกตายอย่างเงี้ยก็คือแบบไม่มีประโยชน์นะคะทุกคนประมาณนี้ก็เลยให้อยู่ tier A นะ ก็ไม่ได้ตึงขนาดนั้นนะคะ เท่าที่เจอมา ต่อมา Iron Man นะคะ ให้อยู่ tier S ไหมหรือ A A ก็ได้ค่ะ ก็คือ ก็ไม่ได้ตึงขนาดนั้น แต่ก็คือสแปมเวอร์อะสแปมเลิศเลยแหละ สแปมเลิศให้อยู่ tier S เถอะเนาะชีเก่ง Iron Man อะชีน่ารำคาญนะคะ ulti ก็คือแรงมากนะคะอ่ะต่อมาจีนเกรนะคะดิฉันให้อยู่ S บวกเพราะว่าหมุนเป็นเบอร์เบดได้นะคะเบเบดเบอร์เบดอะไรก่อนหนู หมุนเป็นเบเบดได้นะคะทุกคนก็คือหมุนฉ่ำมาก หมุนลูกเป็นลูกข่างเลยนะคะ ก็คือละลายแทงเวอร์ระเบิดแทงฉ่ำนะคะ hitscan แรงด้วย ulti บูทกับลูน่าสโนเนี่ย หายอีกโอ้โหเก่งครบรสนะคะ เป็นตัวที่ครบรสมากๆสำหรับจีนเกหนีก็แบบว่าศัตรูไม่เห็นด้วยแบบมีจังหวะที่แบบหลบปุ๊บกด skill เดียวแบบ ไม่รู้ว่าโยกไปทางซ้ายหรือขวาอะไรเงี้ย ก็ค่อนข้างจะเก่งมาก ต่อมาเจฟนะคะ ดิฉันให้อยู่ tier S บวกค่ะ <laughs> ว้ายทำไมเจฟอยู่ S บวกก็อีเจฟมันเก่งนะ ฮิวก็มี damage ฟองก็ฮิวแรง ถ้าฟองโดน ulti มุดไปหาศัตรูใกล้ๆ แล้วก็กด ulti เพื่อนเนี่ยก็จะได้ฮิว ต่อให้ฮิวอ่ะไม่ได้แรงเท่าอินวีไม่ได้แรงเท่าลูน่า ulti ไม่ได้แรงเท่าแดกเกอร์ ulti แต่มันยื้อไฟได้นะ แล้วอมอีก โอ้โห ทุกอย่างครบ คือ ulti อ่ะ มันจะกากก็ต่อเมื่อ ถ้าไม่ buff ulti บ่อโง่ๆมา บ่อน้ำมันอะถ้าไม่มีบ่ออะกูให้อยู่ tier D ด้วยซ้ำแต่อันนี้คือมีบ่อไง พอมีบ่อปุ๊บ โอ้โห เล่นยากละศัตรูจะฆ่าอีนี่ได้แต่สุดท้ายคือ มันสามารถเล่น2 sup ได้นะคะ เพราะว่าเจฟเนี่ยเป็นตัวฮิวแรงมาก และเจฟเป็นตัวที่รีด ulti ไวมากทำไมล่ะทำไมถึงรีด ulti ไว ก็เพราะว่ามันทั้งฮิวมันทั้งทำ damage ทะลุศัตรูด้วย นั่นแหละสิ่งที่น่ากลัวของเจฟนะคะทุกคนโอ้งงไหมอยากเล่นเจฟกันไหม เชิญเล่นเลยค่ะ ดิฉัน happy มากสำหรับ patch นี้ อ่ะ ต่อมาโลกินะคะ ดิฉันให้อยู่ tier S นะคะ โลกิก็ยังเก่งแต่ด้วยความเก็บ ulti ช้าตัวปลอมตายไว เสา cooldown นาน ก็เลยไม่ถึงกับอยู่ tier S บวกนะคะ ต้องเสียใจด้วยนะคะสำหรับเมโลกิ แต่ถามว่ายังเล่นได้อยู่ไหมก็ยังแอบเล่นได้นะคะ แอบ เพราะยังอยู่ tier S ไง ไม่ได้อยู่ tier D เดออีแบ็กวิโดกูจะบ้า อ่ะ ต่อมานะคะลูน่าสโน ก็ยังไม่พ้นตำแหน่ง S บวก S บวกตั้งแต่ซีซั่น0 1 1.5 2.0 2.5 3 3.5 4.0 ก็ยังไม่สะทกสะท้าน nerf แค่ไหนก็ยังเก่ง buff แค่ไหนก็ยังเก่ง เก่งเก่งลูน่าสโนเนี่ย nerf ulti มานะ จากเต้น 12 วิปรับเป็น 10 วิก็ยังเก่งค่ะ เพราะว่าฮิวก็แรง boost ก็แรง ถูกไหม เออ อ่ะ ต่อมานะคะ มาจิกไปเลยค่ะ S บวก มาจิกเนี่ย ถามว่า โอ้แต่ฉันเจอคนกากเยอะมากเลยนะ แต่มันเป็นตัวที่เก่งมากเลยนะ ยิ่ง team up กับด็อกเตอร์นะเก่งมาก มันเป็นตัวที่เก่งค่ะ ปรับมาครั้งนี้ค่อนข้างที่จะเก่งมากสำหรับมาจิกนะทุกคน เป็นตัวที่เก่งมากๆนะ แต่ไม่ค่อยมีคนหยิบกัน กูก็งงเหมือนกันครั้งนี้ไม่ค่อยมีคนหยิบ ไปหยิบอี patch เก่าๆนะ กูก็งงเหมือนกันนะคะ เออ ก็อาจจะ damage แรงกว่าจิ๊ดนึง แต่ก็แผ่นนี้ก็ยังเก่งอะให้อยู่ tier ไหน S บวกหรือ SD อันนี้แล้วแต่ทุกคนนะ เพราะว่าฉันก็ว่ายังมองว่ายังเก่งนะ ก็มีสิทธิ์โดนแบนหมด เนี่ยค่ะ คือ S บวกก็คือแบนนะคะ เป็นตัวละครที่แบน เนี่ยอ่ะเขียนให้เลยเอาถูกไหมเป็นตัวละครที่แบบโดนแบนหมดเลยนะเนี่ยS บวกแบนนะคะ แบนได้แบนนะคะ ก็ถูกนะฮะทุกคนประมาณนี้ อ่ะ ต่อมา S ก็ถามว่าโดนแบนไหมก็มีสิทธิ์โดนแบนนะคะ มีสิทธิ์ แต่ที่โดนบ่อยก็คือ S บวกนะฮะ อ่ะ ต่อมานะฮะ แมกนีโตนะคะ ไป อยู่ทุก patch ก็คือยัง S บวกเหมือนเดิมนะคะทุกคนก็คือเก่งมากๆนะคะ เก่งแล้วเก่งอีก เก่งตลอดไป เก่งตลอดเวนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนเก่งมากๆ อ่ะ ต่อมาแมนติสให้อยู่ tier B ค่ะ ไม่ถึงกับเก่งขนาดนั้นนะทุกคนยังไงก็ต้องพึ่ง3 sup อยู่ดีนะคะ แล้วก็ลดการโจมตีซ้ายจาก 20 กระสุนเหลือ 15 กระสุน แล้วก็ฮิวเบากว่าเดิม แล้วก็เอาเหอะแล้วแต่จะคิดชีวิตคนละแบบนะคะทุกคน อ่ะ ต่อไปมิสเตอร์นะคะ กระจอกนะคะ อยู่ tier D เลยค่ะรอบนี้ เพราะมีตัวอื่นที่ทำลายมึงได้หมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมาจิกจีนเกรทุกตัวทำโจมตีใส่นี้ได้หมดเลย อ่ะ ตัวต่อมานะคะมูนไนท์มูนไนท์ฉันเห็นทุกคนให้อยู่ tier D เยอะมาก tier C เยอะมาก บางคนก็อยู่ tier B ทำไมไม่ไปสูงล่ะ กูให้ A เลยค่ะ มูนไนท์คลิกขวา2ที support เดี้ยงนะคะ คือเหมือนด้วยความที่มัน meta ตัวบินเยอะเนาะ อ่ะ จริงๆ ถูกไหมอย่างจีนเกบินหนีได้ มาจิก warp หนีได้ ทอชหนีได้ มันก็เลยทำให้แบบมูนไนท์ก็ค่อนข้างที่จะเสียเปรียบ แต่ถามว่ามันเก่งไหมเก่ง คลิกขวา2ทีอะ ที่ขวาหัวสองทีแตก support ทำอะไรไม่ได้เลย คือ Moon Knight อ่ะจะเป็นอะไรที่แบบ love support แบบกิน support ได้เลย chill มากอะไรประมาณนี้อ่ะต่อมานามอ นามอก็เก่งให้อยู่ tier A เก่งให้อยู่ tier A ใช่ ก็คือยังเก่งปลาหมึกก็ยังเก่ง มันยังไม่ถึงกับ S S บวกที่จะต้องแบนที่จะต้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนอ่ะต่อไปเพนนีปาร์เกอร์ให้อยู่ tier A ค่ะ เพราะว่าด้วยความที่ไม่ได้ถึกจ๋าเนาะขนาดนั้น คือถ้า แบนจีนเกหรือแบนไอรอนแมนเนี่ย อ่ะ อีเพนนีอาจจะสบายประมาณนี้นะคะทุกคน เออ ก็ต้องดูอีกทีว่าทีมอะเล่นได้ไหม ไม่ใช่ว่าเพนนีเล่นคนเดียวนะคะ เกม 6v6 เนาะคุณนาประมาณนี้ก็เลยให้อยู่ tier A ค่ะ ต่อมานะคะไซล็อก ก็ต้อง S เพราะว่าเก่ง เป็นตัวที่เก่งแล้วก็เก่ง อยู่วันยังค่ำนะคะ ก็ nerf มาก็ยังเก่งเหมือนเดิมนะคะ ประมาณนี้ Rocket Raccoon ให้อยู่ tier A ค่ะ เพราะว่าเป็น heal ที่ไม่มี damage นะคะ มันก็เลยแบบ ค่อนข้างที่จะ ยากในการเล่น คือมันก็เก่งแหละ แต่มันก็ heal แรง heal แรงนะ แต่เป็นตัวที่ไม่ค่อยมี damage ไง เป็น support ที่ไม่ heal damage แล้วยิ่งเจอ Rocket ที่ไม่ทำลาย object ช่วยนะก็จบ แต่ก็ rank สูงก็จะมีคนเล่นนะคะ แต่ก็น้อยลง เพราะว่า หยิบเจฟมายังดีกว่า เออ ประมาณนี้นะคะอ่ะต่อมา Scarlet Witch buff มาด้วยนี่ ulti 9,999 แถมดูดศัตรูเข้าหาตัวเอง แถม skill shift เนี่ยยังแบบ warp เราเพื่อน heal ได้เป็นกระสือเพื่อน heal ค่ะปะดี ไม่เก่ง กระจอกยังไงก็อย่างนั้น คือจะเก่งก็ต่อเมื่อมี team up team up ก็โดน nerf อีก มันถามว่ามันเก่งไหมหรอ ด้วยตัวคนเดียวมันไม่เก่งอะสิ ต่อให้มี team up ก็ ถ้ามี team up ก็ยังจะเก่งแบบ อ่ะได้ แบบแทงเล่นดี แทงเล่นดี อีนี่ก็จะเล่นเก่ง ทุกคนเข้าใจปะแทงเข้าได้ อีนี่เข้าได้ก็คือจบอะไรประมาณเนี้ย เออ ถ้าพูดถึงแบบไม่มี team up ก็อยู่ tier D อะถ้ามี team up ก็อาจจะ A อะไรอย่างเงี้ย เอ็นดูเนาะกระจอกอะวันด้าหนู buff มาไม่ได้เก่ง ต่อมานะคะสไปเดอร์แมนให้อยู่ tier B ค่ะ ไม่ได้ตุงนะสไปเดอร์แมนอะ ฉันไม่ค่อยเจอแบบตึงๆนะ ฉันเฉยๆอะ หรือให้อยู่ tier A อะ A ก็ได้อะสงสาร main สไปเดอร์แมน อยู่ tier A ค่ะทุกคนต่อมา Star-Lord A หรือ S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  ฉันให้ S ค่ะ Star-Lord ค่อนข้างที่จะโกงและเก่งมากใน rank สูงๆนะคะ เพราะว่าเขารู้มุมเวลาเล่นเข้าออกยังไง ก็เลยให้อยู่ tier S ค่ะ Storm นะคะดิฉันให้อยู่ tier A ค่ะบางคนให้อยู่ tier S B บ้าง ฉันให้อยู่ tier A Storm เนี่ยเป็นตัวที่เก่ง แต่ยังเก่งไม่สุด ยังเป็นตัวที่ damage ขาดอยู่ ยังเป็นตัวที่ฉันรู้สึกว่าช้าอยู่เวลาบินเวลาทำอะไรอย่างเงี้ย ulti ก็เหมือนกัน ได้ ulti ช้าไปนิดนึง ไม่น่า nerf ulti ให้ Storm เลยอะคือ buff ulti ให้ Storm แรงแต่ nerf ulti ให้เก็บช้าลง ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เพราะว่าบางทีอะเจฟกับ Storm ไม่จำเป็นต้อง combo คู่กันได้นะคะ ไม่จำเป็นเลยค่ะ ไม่จำเป็นต้อง combo คู่กัน เพราะว่าแยกกัน ulti ก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นนะคะ แต่จังหวะไหนควรอมด้วยกันก็ควรอมไงถูกปะเออ คือแบบว่าถ้าด่านไหนมีเหวใกล้ๆอะเจฟเหมาะ แต่ถ้าไม่มีเหวเนี่ยก็ combo คู่กันดีกว่า แต่ถ้าดูว่าทีมนู้นมี Punisher มี Iron Man ก็แยกกัน ulti ก็ได้ค่ะทุกคนถ้า Storm ยังไงก็ต้องโดนเคาน์เตอร์อยู่แล้วถ้า ulti ไปหาอะไรประมาณนี้นะคะ เอาง่ายๆ Storm มาโดนเคาน์เตอร์ง่ายมากนะคะต่อมา Squirrel Girl โดน nerf ด้วยนะสิก็ให้อยู่ tier D มันโดน nerf หนักเลยอะแบบ damage ก็เบาเบาอยู่แล้วยังโดน nerf skill E ก็ cooldown นานประมาณเนี้ยไม่มีอะไรมาก Squirrel Girl นะฮะ โดน nerf นะฮะ ต่อมา The Punisher นะคะ ดิฉันให้อยู่ tier S ค่ะ เก่ง ยังเก่งเหมือนเดิมด้วยความที่ ulti ก็ยังเก่งเหมือนเดิม แต่โดนเคาน์เตอร์เหมือนเดิมนะฮะ ก็ยังเก่งนะฮะ ต่อมา The Thing ดิฉันให้อยู่ tier A นะคะ เป็นก้อนเนื้อประมาณนี้ ยืนได้นะคะ ทอก็B ค่ะ นะคะ อยู่กับแองเจล่าเลยคู่กันนะคะ ประมาณนี้ อ่ะ ต่อมาเอาตอน S บวกค่ะ เอาตอนเก่ง กูแบนทุกตาเลย ถ้าใครได้ติดตามช่อง warkyrie แบนทุกตาเลย เพราะรำคาญมากๆนะฮะ เพราะว่า3 sup มันจะกำเนิดนะฮะ ประมาณนี้ อ่ะ ต่อมาเวนอม A ค่ะ เพราะว่าเวนอมเก่ง ไปล้วง sup ได้น่ารำคาญมาก แล้วก็กลับมาเลือดเต็มมาให้ sup heal เสร็จ sup ได้ ulti ก่อนอีก เออ จบ ต่อมาบักกี้ให้อยู่ tier S ค่ะ บักกี้ก็ยังเก่งอยู่เหมือนเดิม again นะคะ กระชากแองเจล่าได้เลยสบายมากนะคะทุกคน ต่อมาวูล์ฟเวอรีนให้อยู่ tier A ค่ะนะ ก็ยังเป็นตัวที่เก่งอยู่นะคะ แต่ก็ไม่ได้ เล่นได้กับทุกสถานการณ์นะคะสำหรับวูล์ฟเวอรีนประมาณนี้ เนี่ย tier list ของฉันประมาณนี้ทุกคน ทุกคนคิดว่ามีตัวไหนที่ยังเป็นข้อกังขาอยู่ไหมว่าแบบ เฮ้ยพี่ผมว่าตัวนี้น่าจะอยู่ S S บวกนะอ่ะลองคอมเมนต์มาดู เดี๋ยวเราจะมานั่งวิเคราะห์ด้วยกันนะคะ ถ้าไม่ชอบหรือว่าติชมตรงไหนก็คอมเมนต์ใต้ล่างได้เลยนะคะทุกคน เดี๋ยวจะมาทำคลิปแก้ทางตัวละครไหนก็ได้ ทุกคนลองคอมเมนต์ดูอยากแก้ทางตัวละครไหนเดี๋ยวจะมาสอนแบบ 5 ตัวละครนี้แก้ทางตัวละคร magic อย่างเงี้ยประมาณนี้เดี๋ยวลองทำคลิปใหม่ดูนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวลาไปแล้วนะคะ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ กดติดตามกดแชร์กดฝาก subscribe ทุกอย่างด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายจุ๊บหมวย